ปัญญาโพผู้ดูแลองค์พระธาตุครับชี้ให้ดูเลย ร่องรอยคำอธิษฐานของพวกมือบอนทั้งหลายที่มาเขียนข้อความบนโลหะรูปองค์พระบรมธาตุภูเพียงแช่แห้งที่ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงตำบลม่วงตึ๊ดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ข้อความหนึ่งระบุยศด้วยนะพันเอก สำหรับการขีดเขียนชื่อไม่ว่าจะเป็นข้อความอะไรก็ตามแต่บนโบราณสถานมันมีความผิดตามกฎหมายเลยทั้งนั้น งานแรกที่ทางวัดพระธาตุแช่แห้งเปิดให้คนได้ไปนมัสการองค์พระธาตุซึ่งปิดมานานกว่า2
วันนี้ กดทำการ
เดือนเพราะปัญหาที่
ก็อนุสวานะ
ทางท่านก็เดินสำรวจเข้าไปพบรอยขีดเขียนดังกล่าว มือบอนนะ ที่มานมัสการมาไหว้พระมาทำบุญกับกลายเป็นนำบาปทั้งนั้น ล่าสุดคุณวิทยาอัธยศครับนายช่างโยธาชำนาญงานสำนักศิลปากรที่7สาขาน่านลงพื้นที่ไปตรวจสอบรอบๆองค์พระธาตุแช่แห้งพบรอยขีดเขียนที่เขียนด้วยดินสอสีเมจิกสามารถลบออกได้ไม่กระทบต่อโครงสร้างของเนื้อโลหะ
โอ้ย
และจากการตรวจสอบคาดว่าไม่ถูกเขียนมานานพอสมควรนะฮะแล้วก็ไม่มีคนเห็นเนื่องจากบริเวณนั้นเป็นที่ลับตาคน
จัดรองเท้าให้ดีๆก่อน
กับรอยขีดเขียนที่ทางเจ้าหน้าที่
จัดรองเท้า ก่อนนะ
สามารถดำเนินการวัดเจ้าอาวาสวัดเพื่อจะหาทางลบออกและป้องกันไม่ให้มีคนมาเขียนอีกฝากเตือนครับเรื่องศาสนิกชนหรือว่าใครก็ตามแต่ไปเขียนตามที่ต่างๆเก็บไว้เป็นภาพถ่ายความทรงจำและเป็นเรื่องที่ จะได้ไม่ทำให้เกิดความผิด
จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอนั่งหน่อย นี่ก็ ทำอะไรดีคิดไม่ออก ก็อาจจะ อะไรวะ สำรวจบ้าน ก็ไม่มีอะไรทำแค่มาสำรวจบ้านนี่แหละ ใส่รองเท้าก่อน นี่รองเท้า โอเค ไม่ต้องละไม่ต้องสำรวจข้างนอก ไปสำรวจในบ้านก็พอแล้ว ตรงนี้คือรั้วเล็ก เอาไว้สำหรับป้องกันขี้นกเวลามาขี้อะไรตรงนี้ ก็มา
แล้วก็คนไปในเว็บไทยชนะใช่ไหมคะแล้วก็เช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยล่าสุดนี้เขาบอกว่ามีคนปฏิบัติตามนะคะแล้วก็เช็คอินเช็คเอาท์เลยไม่ลืมเช็คเอาท์ด้วย
ปัดดูห้องครัวห้องของนอน
โอ้หลายล้านคนด้วยกันนะคะที่ไปเดินห้างแล้วก็ให้ความร่วมมือ
ก็สว่างนะ นี่ คืออะไรก็ไม่รู้ นี่คือกระป๋องเปล่าๆ ทุกคนน่าจะคงรู้จักอันนี้ ฝาปิดข้าว แล้วก็ฝาชีนั่นเอง ครับ นี่คือไข่ไก่2 ฟอง ทำเป็นอากาศครับ อันนี้คือหัวหอม นะคะอันนี้คือ ซอสนะครับซอส แล้วตรงนี้มีมาม่าครับ นี่คือมาม่าครับอันนี้ก็คือ มี มาม่านะครับ อันนี้ก็มีน้ำด้วย มีอุปกรณ์ทำ กาแฟ
ดีหัดทำแล้วดี
แก้ว แต่ผมล้างแก้วก่อนนะ แก้วเนี่ยไม่สะอาดเลยอะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เปิดน้ำเบาๆดิ แรงไป
ฟองเต็มโต๊ะฟองเต็ม เอาตรงนี้ก่อน จะเป็นน้ำแล้ว ล้างเสร็จแล้วนะ นี่ ตัวแป้งล้างให้แล้ว ก็น่าจะมีสบู่ โอเคกลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่เช็ดมือก่อน นี่ครับที่เช็ดมือ เช็ดมือก่อน ทำความสะอาด ผมอยากเทน้ำให้ตาผมกินมากเลย แก้วไหนดี
กังวลปัญหารูบาบ้าด้วย
ฮะ ผมก็กินดิ
นะ เอาเคทำอะไร
ให้ตะไปกิน
ทำไมไม่กินน้ำในกระติก
เดี๋ยวให้ตะไปกิน
นะ อืม
หนูอยากให้ตะไปลงมาเองอ่ะ
นี่ถ่ายตู้กัน
นิดนึงเดี๋ยวก่อนเก็บเอาให้เสร็จก่อนถ่ายแต่เอาให้ตะไปกินก่อน S ทุกคนก็จะสงสัยนะครับ RS Mall RS Mall ทุกคนน่าจะพอรู้จักแหละ โอเค เอาแต่ไปน้ำ อุตส่าห์เทมาให้
กินด้วยสิกินด้วยสิ
ยายก็เปิดนะ เจอเข้ากับยานะ ยาถ่ายเขาให้ละ เดี๋ยวด้านบนมีอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันน่าจะเป็นที่ใส่ป๊อปคอร์นนะเวลาเอาไปดูหนัง เห็นแล้วน้ำลายไหลแล้ว แล้วนี่คือ ความบำเพ็ญประโยชน์ น้ำมัน น่าจะเอาใส่กระทะอยู่แล้ว ส่วนซีอิ๊ว นี่ส่วนซีอิ๊วนะ บางครั้งก็จะมีซีอิ๊วด้วยแหละ แล้วก็จะมีซีอิ๊วอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีอะไรไม่รู้อันนี้คือน้ำตาล ไว้ใส่พวก อะไรอันนี้ กระติกน้ำของใครก็ไม่รู้ อ๋ออยู่ตรงนี้ และนี้คือ ดันโคก ปิดเถอะ แล้วนี่คือ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ไว้ปั่นน้ำผลไม้ใช่ไหมครับยาย
<laughs> มันติดยายไปด้วยอ่ะยังกระสับปะเหร่อ
โอเคพูดกับยายครับ
บ้านมันรกอย่าไปถ่ายตรงนี้สิบ้านมันรก
ไม่ใช่
เออ
เราจะพาทุกคนดูบรรยากาศ และนี่คือบรรยากาศของบ้านผม นั่นตรงนี้ได้เสาอัน เอ๊ะใครว่า นั่งอยู่ตรงนู้น ใครว่านั่งอยู่ตรงนู้น โอ้ไม่ <laughs> ยาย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  ยายมาดูนี่ยาย มาดูนี่มาดูนี่
ไม่เอายังกระสับปะเหร่อ
มาดูนี่มาดูนี่
ดูอะไร
ให้หน่อย เดี๋ยวซูมไปเดี๋ยวยายดูหรอยายเดี๋ยวยายดู โอ้โห น้องแก้ม โอ้ย ก็ โอเค เดี๋ยวต้องลาไปก่อน